กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Most News ค่ะ ในช่วงของ Science for Future นะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะมีผลงานนวัตกรรมนะคะของทีมนักประดิษฐ์จากวิทยาลัยเทคนิคกระกระบี่ค่ะ สถาบันการอาชีวศึกษานะคะภาคใต้ สอง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาค่ะหรือว่าสกอนะคะซึ่งได้รับรางวัลค่ะในการสรรสร้างนวัตกรรมครีมตัดก้นหอยนะคะในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ภายใต้แนวคิดนะคะ Life and Learn ค่ะ ระหว่างวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะ นอกจากจะหวังว่าให้นักประดิษฐ์ไทยนะคะ ได้สร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์คิดค้นนะคะในการนำสู่การเรียนรู้แล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นการที่จะต้องการให้มีแรงจูงใจสำหรับเยาวชนไทยค่ะ เพื่อให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะในการที่จะนำไปพัฒนาต่างๆในชุมชนอีกด้วยค่ะ และเกี่ยวกับเรื่องของครีมตัดก้นหอยนี้นะคะ เรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
ด้วยความสำเร็จในการจัดงานของวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิด Life and Learn ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ นอกจากจะหวังให้นักประดิษฐ์ไทยนั้นได้สร้างสรรค์ผลงานที่ประดิษฐ์คิดค้นนำสู่การเรียนรู้ และพัฒนาเพื่อสร้างคุณภาพชีวิต และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนแล้ว ยังเป็นแรงจูงใจให้กับเยาวชนไทย เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สิ่งประดิษฐ์อันเกิดจากแรงบันดาลใจที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน สังคมและชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นรูปธรรม หนึ่งในนั้นคือคีมตัดก้นหอย ผลงานนวัตกรรมของทีมนักประดิษฐ์จากมหาวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สอง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา โดยมีการออกแบบที่ใช้งานอย่างง่าย และใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น แต่มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และผู้บริโภคที่รับประทานหอยก้นแหลมโดยนายสหรัฐคุ้มแหวน หนึ่งในทีมนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ได้เล่าถึงที่มาของผลงานดังกล่าวว่า เกิดจากการที่นำหอยก้นแหลมไปทำอาหาร เช่นแกงคั่ว แกงอ่อม หรือเมนูอื่นๆ จึงมีความจำเป็นจะต้องตัดก้นหอยออกก่อน เพื่อให้อากาศไหลวิ่งผ่าน ขณะที่ดูดเนื้อหอยออกจากเปลือกได้ง่าย มิฉะนั้นเราจะไม่นำเนื้อหอยออกมารับประทานได้โดยเนื้อหอยที่อยู่ด้านในของเปลือกนั้น การตัดก้นหอยแหลมสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การใช้มีดหรือคีมตัดก้นหอย ซึ่งหากผู้ไม่ชำนาญในการตัดก้นหอยนั้น อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เช่น มีดอาจจะสับนิ้วได้ โดยวัสดุที่ใช้ก็เป็นเหล็กสแตนเลสมาปรับเป็นคีมตัดก้นหอย ซึ่งต้นทุนอยู่ที่ราคา สามร้อย บาท โดยได้กล่าวต่อว่าด้วยเหตุนี้ผู้วิจัยจึงสร้างคีมตัดก้นหอยขึ้นมา เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการออกแบบให้มีขนาดเล็ก สามารถที่จะใช้มือบีบด้ามจับใบมีด เข้าตัดก้นหอยได้อย่างสะดวก ปลอดภัย และสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น และอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหอยหรือเจ้าของร้านอาหาร ให้เป็นเครื่องมือทุ่นแรงในการตัดก้นหอยได้เป็นอย่างดีจากการทำงานดังกล่าวทีมนักประดิษฐ์ได้นำคีมตัดก้นหอยไปให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองกระบี่ทดลองใช้ ปรากฏว่าสามารถที่จะตัดก้นหอยได้เร็วกว่าการใช้มีดสับหลายเท่า ซึ่งจากการทดลองนั้นก็พบว่าได้ใช้เวลาในการตัดก้นหอยตัวละ สามจุดสามศูนย์ วินาที จากการทดลองตัดก้นหอยจำนวน สิบ ตัว ซึ่งผู้ใช้นั้นเห็นสอดคล้องกันในด้านของการออกแบบ และคุณลักษณะของชุดต้นแบบในระดับดีถึงดีมาก เช่นเดียวกับการนำไปใช้งานจริง ซึ่งผู้ที่มีความเห็นในระดับดีถึงดีมากนั้นก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยนายสารัตน์ได้เผยพร้อมแจงรายละเอียดขั้นตอนในการใช้งาน โดยระบุว่าหลังจากที่การนำหอยก้นแหลมไปล้างทำความสะอาดปราศจากดินโคลนคราบตะไคร่น้ำต่างๆ แล้วจับก้นหอยให้แน่นด้วยมือที่ถนัด โดยขณะที่มืออีกข้างหนึ่งนั้น บีบกดด้ามคีมตัดก้นหอย เพื่อให้มีดนั้นวิ่งเข้าตัดก้นหอยจนขาดตามที่ต้องการ เมื่อได้หอยที่ตัดก้นไปแล้ว ก็พร้อมที่จะนำมาประกอบอาหารได้ทันทีอย่างไรก็ตามผลงานนวัตกรรมฝีมือเด็กช่างในชิ้นนี้ นอกจากจะสามารถตัดก้นหอยได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยแล้ว ยังประหยัดเวลาและเป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพผู้ประกอบการขายหอย เพื่อนำไปจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย นับเป็นผลงานนวัตกรรมง่ายๆ แต่ก็สามารถที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เป็นอย่างดี
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมนะคะ กับผลงานการประดิษฐ์ของน้องๆ จากวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ค่ะ ครีมตัดก้นหอยเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่มีพื้นเพหรือว่าพื้นถิ่น หรือว่าอาศัยหรือเคยผ่านหรือเป็นคนชอบรับประทาน หอยจุ๊บ
ค่ะ
ขอขออนุญาตนะคะ ต้องพูดคำว่าหอยชักตีน
ค่ะ
หรือว่าหอยขมอันนี้คือเป็นภาษาท้องถิ่นเขาเลยค่ะ
ค่ะ
ลักษณะการรับประทานเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งวัตถุวัตถุดิบก็คือเรื่องของหอยที่ที่ทำกับข้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีไม้จิ้มฟัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เวลาที่จะรับประทานเนี่ยมันจะต้องใช้แรงในการดูด มันก็จะต้องเกิดเสียง อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดู อันนี้สำหรับผู้ที่เป็นทำหน้าที่ในการบริโภค
ค่ะ
แต่ในส่วนของคนที่ทำหน้าที่ตัดก้นหอยเพื่อขายเป็นอาหารที่ยังไม่ได้ปรุงสุกอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องเอ่อมีระยะเวลาในการที่จะใช้ในการตัดก้นหอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้มือหรือว่า ใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้คุณภาพก็จะสุ่มเสี่ยงเรื่องของความสะอาดด้วย
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้มือของเรานั้นมีแผลเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครีมตัดก้นหอยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการดูหรือว่าสังเกตจากปัญหาที่เกิดขึ้นรอบๆด้าน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็นำมาพัฒนาเป็นไอเดียจนกลายเป็นงานประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ น่าจะช่วยให้บรรดาพ่อค้าแม่ขายสำหรับหอยที่จะต้องใช้แรงในการตัดหรือว่าจะต้องใช้เรื่องของพละกำลัง
ค่ะ
ก็สามารถเบาใจได้ยิ่งขึ้นเมื่อมีงานประดิษฐ์แบบนี้ดีๆขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าไปวางไว้ตามร้านอาหารน่าจะทำให้การบริโภคอาหารนั้นอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับ Most News ค่ะ วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ